ผมชื่อศิลา เป็นนักบรรพชีวินวิทยาของหน่วยงานจัดการทรัพยากรด้านการสำรวจ ผมมาที่นี่เพื่อหาข้อมูลกลับไปที่หน่วย เพราะงานของผมคือการสำรวจและวิจัยเกี่ยวกับพวกซากประวัติศาสตร์เหล่านี้ รูปลักษณ์ของโครงกระดูก ก็คล้ายกับสัตว์ในรูปจริง มีความเป็นไปได้ไหมที่จะเป็นมันนะเป็นไปได้ กิเลนปีกเป็นสัตว์หิมพานต์มีอายุได้ยาวนานไม่ต่างจากเหล่าเทพ เพราะต้นกำเนิดของพวกมันเป็นปีศาจ หากบำเพ็ญอย่างตั้งใจ ก็สามารถสร้างร่างเทวะขึ้นมาได้ ปกติข้าอาบน้ำมีคนปรนนิบัติตลอด แต่มาอยู่ที่นี่ไม่มีใครนวดไหล่ให้ข้า ทำไม เจ้ารังเกียจข้าเหรอ เออไม่ ไม่ใช่นะ จะไปรังเกียจได้ไงแล้ว เช่นนั้นก็มาร่วมอาบกับข้าสิ ข้าไม่คิดว่าฟีนิกซ์จะยังมีชีวิตอยู่ ตามตำราที่ข้ารู้ของคลังสวรรค์ ฟีนิกซ์เป็นสัตว์ในตำนานที่หาได้ยากยิ่ง ถ้าให้เดา เจ้าคงเป็นตัวสุดท้ายของสามโลกสินะผู้ที่มีพระคุณจะได้รับเกียรติจากข้า ผมปลุกคุณ ตายแล้วจะได้รับเกียรติจากคุณด้วยไหม เออเออ